ตอนนี้ทุกคนก็ได้จับฉลากกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มแล้ว ขอเชิญกลุ่มแรกค่ะ Young Business มีนิกกี้อติล่าและแมนค่ะ
คุยกันไว้หลายอย่างเลย คุยกันไว้ว่าจะสนุกสนาน แต่ก็เฮ้ยมันจะดีเหรอ เดี๋ยวมันจะหลุด character นะอะไรเงี้ย
หกสิบ วินาทีนะคะ
Five one two three excited พอครับหนึ่งสองสาม
ผมว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะพูดง่ายสุดแล้ว ยืนหล่อๆก็ได้อะ
ทุกกลุ่มจะแซวว่าแบบทีมเนี้ยทีมโกง ตัวละครแต่ละตัวนี่คืออื้อหือดูเป็นแบบนายแบบสุดๆเลย
อย่าลืมดู proportion ด้วยนะ ใครสูงใครเตี้ย
More excited.
เหลือเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ
นิกกี้ถอดสูทของมันออกมาแล้วมันก็แบบ pose pose I'm like you you're pretty good.
โอเค เบียดกันเกินไปไหมนิดนึง
สิบ วิสุดท้ายค่ะ
ไม่ต้องรีบ
สาม หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
Master Class วันนี้นะครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นเร้าใจมากครับ
ผมว่ายังไม่โดนนะ ยังไม่ดูตื่นเต้น มันแค่ดู cool ๆเฉย
กรุ๊ปที่ สอง Casual นะคะ ขอเชิญ แจ็ค ไทม์และกุลค่ะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
Excited Five excited
Hey, so excited ever.
One two three เปลี่ยนท่าไหมเวลาคิดอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
จาก master class แรกเคยถ่ายรูปที่ค่ายมวย หกสิบ วินาที มันผ่านไปเร็วมาก คราวนี้ก็เลยเตรียมไป สอง ท่าพอ ปรากฏว่าไปถึงจริงๆปุ๊บสองท่าไม่พอ เพราะว่าช่างภาพบอกเอาเปลี่ยนได้แล้วท่าซ้ำอ้าวแล้วทำไงเราไม่ได้คิดมา
โอเค จะยิงแล้วนะหนึ่งสองสามไม่รอแล้วสามไม่เห็นหน้าคุณครับหนึ่งสองสาม
ดูมุมด้วยนะ
พร้อมหนึ่งสองสาม
เหลือเวลาอีก สามสิบ วินาทีค่ะ
ดูนิ่งมากเลยดูไม่ excited one two three so excited
Excited.
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
Casual เนี่ย energy ตกอะดูป่วยดูแบบเหมือนเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเก๊กหล่ออยู่ก็ไม่แน่ใจ
พร้อมนะคะ Sport ขอเชิญ มิกกี้ ฟิลิป แล้วก็เติร์ดค่ะ จับเวลาค่ะ
หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสาม excited
ผมชอบสปอร์ตมากเลยในจุดแรกที่เขาตั้งกัน เขาแบบมีpattern มีภาพวาดในหัวเหมือนกันที่คนหนึ่งเป็นจุดสตาร์ท คนหนึ่งเป็นเริ่มวิ่ง คนหนึ่งวิ่งออกมาแล้ว มันดูเป็น story เดียวกัน
หนึ่งสองสาม
Sporty and excited.
One two three
สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ
One two three woo One two three
สี่
woo More
สอง
excited. One two three
หมดเวลาค่ะ
ดูเหมือนมาขายเสื้อผ้าออกกำลังกายอ่ะไม่ได้ดูมาขายรถอ่ะเออ
กลุ่มที่สี่ค่ะ Street Moss Joseph และ พี เค ค่ะ อย่าลืมความรู้สึกว่า you're excited
แต่คนคนที่อยู่ในรถเมื่อกี้ที่ใส่หมวกโอเคนะคะเขายังมีความ โชว์ ใช่
เท่ทุกคนนะครับสไตล์ของแต่ละคนมัน ชัดเจนเลย ซื้อรถแถมคนเงี้ย
สิ่งเดียวที่ผมสังเกตเลยคือ พี เค ครับมันปีนเบาะขึ้นมาเพื่อมันนั่งตรงขอบหน้าต่างแบบ แน่ใจนะว่านั่นคือการขายสินค้านั่นคือการทำลายสินค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อก็ปกติก็ทำอยู่แล้วนั่งชิวกับเพื่อนก็นั่งขึ้นอย่างนี้ซิ่งๆอะไรเงี้ย
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ
ดูกำลังดีดกันจังเลย
กลุ่มสุดท้ายนะคะ Party ขอเชิญแบงค์แซมกันและกันค่ะ
ดูเหมือนเพิ่งออกมาจาก ซอยสี่
เราปาร์ตี้กันนะเด็กบ้านนอกมาอาจจะปาร์ตี้ของผมสไตล์แบบนี้
คือเยอะไป
ไอ้มาสี่คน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 ไอ้มาสี่คน
พอเขาออกตัวมานี่ผมเสีย self เลยทีมเราน่าจะมี energy มากกว่านี้ปะวะ
ขอไปวิ่งแล้วก็ถ่ายกับเขาได้ไหมอยากไปเฮฮากับเขาอ่ะ
ไอ้มาสี่คน
ระวังหน้านะระวังหน้านะแบงค์ มาร์คแรง
สามสองหนึ่ง
มากนะคะ
ณ moment ที่ถ่ายเสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมผมมีลุ้น
ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศต้องชอบแน่นอน
เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Master Class นี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าทุกคนนะคะเต็มที่มากก็จะมีหลายกลุ่มที่ ลืม ว่า Product ของเราคืออะไรทีมหนึ่งเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยก็จะดูว่ายังไม่รู้สึก excited เท่าไหร่นะคะแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะก็ดีสำหรับทีมต่อไปนะคะทีม casual
รูปนี้ก็ ดูเป็นอารมณ์ความสนุกสนาน
สนุกสนานนะคะแล้วก็ก็ยังมีความ excited แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือ บังรถ บัง Product ทีมต่อไปค่ะ
Sport ค่ะ
อันนี้ก็ดู relax ถ้าอันแรกเนี่ยก็ชอบอยู่ที่ที่ดูเหมือนกำลังจะวิ่งใช่ไหมคะ แต่พอมันเป็นภาพนิ่งแล้วก็มันดู pose เกินไปนิดนึงอะแต่จริงๆก็ชอบนะก็สื่ออารมณ์ดี Street อันนี้ก็ cool cool แต่ยังมีความรู้สึกยังไม่สุดอะยังน่าจะมีความ excited ได้มากกว่านี้ ทีมสุดท้ายค่ะ
Party
โอเค
มีความสุข
มีความสุข
<laughs> มีความสุขฮะ
มีความสุขค่ะ ทีมนี้มีรูปเยอะมาก แต่ว่ามันก็จะดูเยอะเกิน เพราะว่า you อาจจะแย่งซีน Product ที่ you ต้องขาย
ภาพที่ดีที่สุดในวันนี้คือภาพไหนคะ
ทุกทีมก็มีฝีมือทั้งนั้นนะครับเราดูภาพองค์รวม ถ้าเราให้เลือกเนี่ยผมขอเลือก กลุ่ม Young Business ครับ ผมว่ารูปนี้มันมีความคูลตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ชิลแล้วก็แบบนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ารูปนี้มันแสดงออกในเรื่องของ character ของ Product กับความตื่นเต้นได้สมดุลในมุมมองของของเรานะครับ
ต้องมาแนวสูทแนวเนียบๆตลอดเลย มาแบบบ้าๆบอๆอะไรหน่อยไม่ได้เท่าไหร่ครับ
เราก็ชอบนะถ้าเทียบกับทั้งหมดเราจะชอบแต่ชอบภาพพิมพ์แหละแต่ว่าก็สวยดี
ผู้ชนะใน Master Class นี้คือใครคะ
คุณนิกกี้ครับ
นิกกี้ค่ะ
มองเห็นภาพปุ๊บรู้เลยว่านิกกี้ชนะแล้วภาพมันโดดเด่น
แมนกับผมแบบเป็นเป็นแบบเป็นเพื่อนกันสปอร์ตกำลังแบบเฮ้ยนิกกี้มันมีรถสวยมากเลยอ่ะ
character นิกกี้รูปนี้ชัดมากครับ จุดรวมสายตานั่นก็อยู่ที่นิกกี้แล้วก็เพื่อนทั้งสองคนก็ช่วยเสริมให้ภาพนี้มันดู น่าค้นหานะครับว่าเอ๊ะรถคันนี้มันมีอะไร
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ mentor ลูกเกดและคุณณัฐธรศรีนิเวศผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถยนต์นั่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะขอบคุณมากค่ะ Master Class จบไปแล้วแต่พวกคุณยังมีแคมเปญอยู่อย่าเพิ่ง Energy Drop นะคะ Everyone good luck ค่ะ
คือผมก็ชนะมาสองรอบแล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นเลยทีเดียวครับผม ผมรู้สึกมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะทำแคมเปญแล้วครับ